สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้ก็พามาท่องโลกบอนสีกับเรื่องราวบอนสีในตำนานกันอีกสักเล็กน้อยนะคะ บอนสีที่เก่าแก่ที่สุดตับหนึ่งก็คือบอนสีตับไก่ ซึ่งมีการนำเข้ามาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2442 ตับไก่รุ่นแรกๆของสยามประเทศก็คือพวกไก่สุดสงวน ไก่ชวนประคอง ไก่อมรินทร์ ไก่วสันต์เป็นต้น ต้นที่นำเสนอในวันนี้นะคะ เป็นบอนสีไก่สุดสงวน <laughs> ลมแรงนิดหนึ่ง คือบอนสีตับไก่อะค่ะ เป็นบอนกัดสี ซึ่งก็คือต้นเล็กๆ เขาจะเป็นพื้นเขียวแล้วก็จะเริ่มมีการกัดสีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ความคลาสสิกของบอนกัดสีตับไก่โดยเฉพาะไก่สุดสงวนก็คือ ถ้าการกัดสีของเขาเกิดขึ้นมากจนเกือบจะเต็มใบอ่ะ เขาจะกลายเป็นจากไก่สุดสงวนจะกลายเป็นไก่ชวนประคองทันที แล้วก็ไก่ชวนประคองมีชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือม่านนางพิมพ์ ซึ่งเป็นคนละตัวกับ บอนสีนางพิมพ์ในตับขุนช้างขุนแผนนะคะ เพราะนั้นยิ่งศึกษามันก็จะยิ่งมีความลึกซึ้ง แล้วก็ ยากแก่การแยกแยะจดจำ แต่ก็นั่นแหละบางทีถ้าคนที่ชอบอะไรที่มันยากๆ มันก็อาจจะกลายเป็นเรื่องสนุกไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเจอลักษณะบอนแบบนี้ซึ่งถือเป็นบอนที่เก่าแก่มาก ก็คือบอนไก่สุดสงวน เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2442 และถ้าการกัดสีของเขามีขึ้นไปจนเกือบเต็มใบ จากบอนไก่สุดสงวนเขาจะกลายเป็นบอนไก่ชวนประคอง หรือม่านนางพิมพ์ทันที นะคะ ก็คือเป็นบอนสีกัดสีใบไทยก็คือหูใบฉีกไม่ลึกถึงสะดือนะคะ แล้วก็ กัดสีเป็นสีชมพู กระดูกเป็นสีผสมระหว่าง ขาวกับเขียว แล้วก็เส้น ก็คือการกัดสีของเขามันจะค่อยๆทยอยเกิดอะค่ะ จะเรียกว่าเป็นสี เส้นกระดูก เส้นใบเป็นสีชมพูได้ไหม คืออยู่ที่ว่าเขาอยู่ในโซนไหน ถ้าอยู่ในโซนขาวเขาก็ขาว อยู่โซนชมพูก็ชมพู อยู่โซนเขียว นะคะ ก็คือถ้าเห็นบอนหน้าตาแบบนี้ มีการกัดสีที่ไม่มากนัก เฉพาะบริเวณกลางใบเรียกว่าไก่สุดสงวน ถ้าการกัดสีลามออกมาจนเกือบหมดทั้งใบเรียกว่าม่านนางพิมพ์หรือไก่ชนประคอง ก็มาบอกเล่ากันสั้นๆเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยถึง บอนในตำนานบอนสีรุ่นแรกๆแรกสุดเลยนะคะ คือบอนตับไก่นั่นเอง วันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอฝากเรื่องของบอนไทยบอนโบราณที่น่าสะสมและน่าค้นหาประวัติความเป็นมาสำหรับคนที่หลงรักบอน หลงรักในเสน่ห์และตำนานของบอนสีแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยขอบคุณมากค่ะ